อิเมโขปนายัสสะมันโตปัญจสตติเสขิยาธัมมาอุเทสังอาคัจฉันติปริมันดะลังนิวาเสสาเมติสิกขากรณียาปริมันดะลังปารุปเปสาเมติสิกขากรณียาสุปฏิทันโนอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียาสุปฏิทันโนอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียา สุสังวุโตอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียาสุสังวุโตอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียาโอคิตจักขุอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียาโอคิตจักขุอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียา นะอุคิตกายะอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียานะอุคิตกายะอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียานะอุชฌคิกายะอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียานะอุชฌคิกายะอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียา อัปปสัทโทอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียาอัปปสัทโทอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียานกายปจาละกังอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียานกายปจาละกังอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียา นะพาหุปจาละกังอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียานะพาหุปจาละกังอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียานะสีสัปปจาละกังอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียานะสีสัปปจาละกังอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียา นะคัมภกะโตอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียานะคัมภกะโตอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียานะโอคุนทิโตอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียานะโอคุนทิโตอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียา นะอุกุติกายะอันตระคะเรคะมิสสาเมติสิกขากรณียานะปันนัตถิกายะอันตระคะเรนิเสทิสาเมติสิกขากรณียาชเพสติสารุปา สกัจจังปิณฑปาตังปฏิไคเหตสาเมติสิกขากรณียาปัตตสัญญปิณฑปาตังปฏิไคเหตสาเมติสิกขากรณียาสมะสูปะกังปิณฑปาตังปฏิไคเหตสาเมติสิกขากรณียาสมะติติกังปิณฑปาตังปฏิไคเหตสาเมติสิกขากรณียา สกัจจังปิณฑปาตังพุญชิสาเมติสิกขากรณียาปัตตสัญญปิณฑปาตังพุญชิสาเมติสิกขากรณียาสปะทานังปิณฑปาตังพุญชิสาเมติสิกขากรณียาสมะสูปะกังปิณฑปาตังพุญชิสาเมติสิกขากรณียา นะถูปะโตโอมัทธิตวาปิณฑปาตังพุญชิสาเมติสิกขากรณียานะสูปังวาพยัญชนะวาโอทะเนนะปฏิจฉาเทสามิภิโยกัมมะยะตังอุปาทายาติสิกขากรณียา นะสุปังวาโอทะนังวาอะคิลาโนอัตตโนอัฏฐายวิญญาเปตวาพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยานะอุชฌานะสัญญีปะเรสังปัตตังโอโลเกตสาเมติสิกขากระนิยา นาติมหันตังกะวะลังกะริสาเมติสิกขากระนิยาปริมันดะลังอาโลปังกะริสาเมติสิกขากระนิยานะอนาหะเตกะวะเลมุขะทวารังวิวริสาเมติสิกขากระนิยานะพุญชมาโนสัพพังหัตถังมุเขปะขิปิสาเมติสิกขากระนิยา นะสกะวะเลนะมุเขนะพยาหริสามิติสิกขากระนิยานะปินดุเขปะกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยานะกะวะลาวัชเฉทกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยานะอวคันนการกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยา นะหัตถนิทูนะกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยานะสิทธาวการกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยานะชิวหานิชารกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยานะจัปุจัปุการกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยา นะสุรุสุรุการกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยานะหัตถนินเลหะกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยานะปัตตะนินเลหะกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยานะโอฏฐนินเลหะกังพุญชิตสาเมติสิกขากระนิยา นะสามิเสนะหัตเถนะปานิยะถาละกังปฏิฆเหตสาเมติสิกขากระนิยานะสสิทธกังปัตตะโทวะนังอันตระคะเรชัดเดชสาเมติสิกขากระนิยาสมะติงสะโภชนะปฏิสังยุตตา นะจัตตปาเนสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะทันนะปาเนสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะสัทธปาเนสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะอาวุธปาเนสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยา นะปาทุการุลหัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะอุปาหนารุลหัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะญาณคัตตัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะสยนะคัตตัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยา นะปัณณทิจายะนิสินนัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะเวทิตะสีสัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะโอคุนทิตะสีสัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยา นะชะมายังนิสีทิตวาอาสะเนนิสินนัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะนิเจอาสะเนนิสีทิตวาอุจเจอาสะเนนิสินนัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะทิโตนิสินนัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยา นะปัจฉโตคัจฉันโตปุระโตคัจฉันตัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยานะอุปเทนะคัจฉันโตปะเทนะคัจฉันตัสสะอะคิลานัสสะธัมมังเทสิสาเมติสิกขากระนิยาโสละสะธัมมเทสนาปฏิสังยุตตา นะทิโตอะคิลาโนอุจจารังวาปัสสาวังวากะริสาเมติสิกขากะระนิยานะหะริเตอะคิลาโนอุจจารังวาปัสสาวังวาเขลังวากะริสาเมติสิกขากะระนิยานะอุทะเกอะคิลาโนอุจจารังวาปัสสาวังวาเขลังวากะริสาเมติสิกขากะระนิยาตะโยปะกินนกา อุทิฏฐาโขอายัสสะมันโตปัญจสัตตติเสขิยาธัมมาตัฏฐายัสสะมันเตปุจฉามิกจิตถะปริสุทธาทุติยัมปิปุจฉามิกจิตถะปริสุทธาตติยัมปิปุจฉามิกจิตถะปริสุทธา ปริสุทเทธายัสสะมันโตตัสสะมาตุนหิเอวะเมตังธารยามิเสขิยานิธิตา